สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านคุณผู้ชมทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่หลิงเอ๋อได้อัดคลิปลง YouTube ไปก็ได้รับความสนใจตอนนี้ก็เกือบเกือบหมื่นวิวแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจและก็ทุกคำคอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นจากพี่ๆคนรักสัตว์จากชาวไทยหรือว่าจะเป็น ชาวต่างชาติที่รักสัตว์เหมือนกันที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามหลิงเอ๋อก็ขอบพระคุณค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆกลุ่มหนึ่งนะคะที่หลิงเอ๋อได้ไปเจอมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวพี่ๆได้กรุณาเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อซาบซึ้งใจอย่างยิ่งค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะที่หลิงเอ๋อเนี่ยออกมาทำคลิปที่สองเนี่ยขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่หลิงเอ๋อเนี่ยตื่นขึ้นมากำลังนั่งเล่น .A เลยนะคะหลิงเอ๋อก็ได้ฟังวิทยุปุ๊บใช่ไหมหลิงเอ๋อก็ได้ฟังว่า ชาวต่างชาติเนี่ยมีที่เขาเล่นเป็นนักแสดงที่เป็นโอเปร่าอะไรนะคะเขาฆ่าตัวตายสาเหตุเนี่ยน่าตกใจมากค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาฆ่าตัวตายตามหมาที่เขารักของเขาไปเพราะว่าข้างห้องเนี่ยมีปัญหากับข้างห้องทำให้เขาเนี่ยจำใจต้องฉีดยาฆ่าหมาตัวนั้นซึ่งต่อเวลาต่อมาเขาก็ได้ฆ่าตัวเองตามตายตามหมาไปนะคะก็เป็นความรู้สึกที่หดหู่ใจนะคะก็เลยอยากจะฝากน้องๆนะคะหรือว่าฝากผู้ปกครองด้วยว่าถ้าน้องๆเนี่ยรักสัตว์มากเกินไปแล้วสัตว์ที่น้องๆตายไปเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆที่ดูคลิปอยู่นะคะอย่าฆ่าตัวตายตามสัตว์นะคะมันไม่ดีค่ะเพราะว่ามนุษย์เกิดมาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดถูกไหมคะสัตว์เขาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดตามวัฏจักรของเขาไปค่ะแต่ว่าถ้าเราไปทำให้เขาตายเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีเนอะเราก็คิดซะว่า มันเป็นเวรกรรมแล้วกันแต่ว่าฆ่าตัวตายตามอย่างนั้นก็ไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่สนับสนุนด้วยว่าให้ฉีดยาฆ่าหมาตายเลยอะไม่สนับสนุนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในสังคมออนไลน์มากมายนะคะมีคุณยายคนนึงนะคะเขาได้เนี่ยกอดน้องหมานอนอยู่หน้าโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งเดี๋ยวเออขอหยิบข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นโรงพยาบาลสัตว์พลับพลาชัยค่ะสี่แปดเก้าถนนพลับพลาชัยเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นโดยที่มีคุณยายคนหนึ่งนะคะได้ไปกอดน้องหมาตัวหนึ่งอะค่ะอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลซึ่ง ได้ทราบความว่าน้องหมาตัวนี้เป็นโรคไตนะคะแล้วคุณยายคนนี้เขาก็ได้พาน้องหมามารักษาโดยที่คุณยายเขาก็ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ในการรักษาเท่าไหร่อะค่ะก็มีหลายๆเว็บนะคะที่ได้เอาข้อความแล้วก็รูปของคุณยายไปลงแล้วก็สามเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปอ่านมาอยู่เว็บหนึ่งเขาก็บอกว่า น้องหมาตัวนี้เป็นโรคไตนะคะต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยวันละตกเกือบพันบาทอะไรเงี้ยซึ่งคุณยายเขาก็ไม่มีเงินทุนทรัพย์ไม่เพียงพอค่ะแล้วก็ตะการที่คุณยายเอาน้องหมามาเนี่ยคุณยายก็เดินเท้าเปล่ามานะคะโดยที่ไม่มีรองเท้าแตะอะไรเงี้ยก็ทางนู้นก็คงได้มีการพูดคุยกับคุณยายพอสมควรนะคะว่า คุณยายคงไม่มีทุนทรัพย์จริงๆนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆคนหลายๆหน่วยงานนะคะอยากจะช่วยเหลือคุณยายเพราะว่าคุณยายอายุมากแล้วเราก็เข้าใจใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยายเนี่ยเขาก็จะมีน้องหมาตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเข้าใจของหลิงเอ๋อเองนะคะที่หลิงเอ๋อเข้าใจว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ในครอบครัวของเราหรือว่าเขาจะเป็นครอบครัวคนอื่นเขาอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่าเชื่อเถอะค่ะถ้ามีลูกมีหลานนะคะเข้าไปพูดคุยเข้าไปปลอบท่านนะคะท่านจะมีกำลังใจแล้วก็ ท่านจะมีอะไรหลายๆอย่างแบบที่ต่อต้านกับโรคร้ายท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นมาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยายคนนี้นะคะหลิงเอ๋อเดาว่าเขาคงจะมีน้องหมาตัวนี้อยู่แบบอยู่เป็นเพื่อนหรือว่าอยู่เป็นลูกหลานเขาหรือเปล่าเขาได้รักหมาตัวนี้เขามากเพราะว่าจากที่หลิงเอ๋อเห็นนะคะเพราะคุณยายคนนี้เขาก็นอนกอดหมาเขานะครับ พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> ไม่เอานะไม่ร้องไห้ออกสื่อแล้วหลิงเอ๋อ <laughs> โอเค ก็เป็นภาพที่น่าสงสารนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราเองหรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่คนอื่นเนี่ยต่อให้เห็นสภาพนั้นที่แบบนอนกอดน้องหมาอยู่รอน้องหมารักษาอยู่นะคะเชื่อได้ว่าหลายๆคนอยากจะช่วยแน่นอน <laughs> ตอนนี้หลิงเอ๋อจะร้องไห้ออกสื่อนะคะเอางี้ดีกว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะและอยากจะช่วยเหลือคุณยายคนนี้หรืออยากรับทราบเรื่องราวของคุณยายคนนี้ให้ แน่นอนกว่านี้หลิงเอ๋อแนะนำนะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ค่ะ slash unidog ค่ะเข้าไปอ่านได้นะคะหรือว่าจะเป็นเว็บที่ช่วยเหลือน้องหมาหรือช่วยเหลือสัตว์อื่นๆก็มีนะคะจะเป็นเคสที่เขียนว่าคุณยายพาน้องหมามารักษาโรคไตนะคะหรือถ้าใครอยู่แถวโรงพยาบาลสัตว์พลับพลาชัยสี่เก้าแปดเอาใหม่ค่ะคาร์ดคาร์ดค่ะ โรงพยาบาลสัตว์พลับพลาชัยสี่เก้าแปดนะคะถนนพลับพลาชัยเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็สามารถแวะเวียนไปเยี่ยมหรือไปให้กำลังใจคุณยายได้นะคะสำหรับใครที่มีทุนทรัพย์หรืออยากจะช่วยเหลือคุณยายเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือคุณยายได้ที่นั่นนะคะหรือว่าจะโทรไปสอบถามที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะเผื่อว่าเงิน เล็กๆน้อยๆของท่านนะคะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะช่วยเหลือคุณยายท่านได้บ้างอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะอุ้ยอุ้ยหยิบแบงค์ผิดค่ะคุณผู้ชมเวรี่แซ่เหลือขอโทษค่ะเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจเอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่อยากช่วยคุณยายนะคะก็อย่างที่เหลืองบอกสามารถติดต่อไปได้ที่โรงพยาบาลนะคะหรือว่าโทรไปสอบถามทางคุณหมอได้สำหรับวันนี้นะคะหลิงเอ๋อขอ ลาไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ